สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นโหมด Love Story นะคะตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีทั้งพลังงานด้านดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามานะคะ ถ้าส่วนไหนนะคะที่ไม่ดีนะเพื่อนๆไม่ต้องเอามาใส่ใจนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงนะคะกับพลังงานทุกๆคนนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะ เก็บส่วนเดียวไว้เป็นพลังงานบวกนะ ส่วนไหนนะคะที่กวางเห็นสมควรว่าควรขยายไพ่ออกมานะคะ แล้วก็เปิดเป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ กวางก็จะเปิดให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่ว่าไพ่เขาอาจจะแจ้งเตือนนะคะ หรือเกริ่นบอกอะไรเรานะคะ โอเคนะ เพื่อนๆคะก่อนที่เราจะเข้านะคะ โหมดในเรื่องของการดูดวงนะคะ กวางจะขอใช้พื้นที่นี้นะคะ ในการโฆษณาสินค้านิดนึงนะคะ สินค้าตอนนี้นะคะก็จะมีนะคะอาหารแปรรูปนะคะในยุคเศรษฐกิจโควิดนะคะ ช่วงนี้นะเพื่อนๆอาจจะต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถนะคะมา ลองทดสอบลองชิมก่อนได้อะเพื่อนๆนะคะเป็นหมูแดดเดียวนะคะของแบรนด์กวางโจวนะคะ ก็จะมี 2 ขนาดให้กับเพื่อนๆเลือกนะคะ หรือถ้าใครต้องการสั่งมากกว่านี้ก็ติดต่อสอบถามนะคะ กันมาที่ไลน์ก่อนนะตอนนี้นะคะก็จะมีขนาด 250 กรัมนะคะ ถุงนี้นะก็จะเป็นถุงละราคา 100 บาทนะคะ แล้วก็มีแบบ 120 กรัมนะคะนี่นะราคา 50 บาทเท่านั้นเองค่ะนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะสามารถทักมาถามกันได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่กวางจะนำเสนอนั่นก็คือเป็นหินมงคลนะคะ แบบที่กวางใส่แบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเน้นเรื่องอะไรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะทักไลน์มาหากวางได้นะคะ แต่สิ่งนี้เป็นความเชื่อเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่านะคะ เอาไปยึดติดอะไรว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยเรานะคะ ให้สมความปรารถนานะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ความสบายใจนะเป็นขวัญกำลังใจนะสำหรับตัวเรานะ ถ้าเรามองว่าใส่แล้วนะคะ มันก็สวยนะคะ งามประดับร่างกายเรานะคะ ก็เท่านั้นเองนะคะ โอเคนะ อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นการเข้าโหมดในการดูดวงแล้วนะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยนะ ชาวพฤษภนะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ถึง 14 มิถุนายน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแรนดอมนะคะ หาพลังงาน energy นะคะ ให้กับ ชาวพฤษภนะคะ ซึ่งคุณนั้นนะคะ จัดเป็นชาวธาตุดินนะคะ มาแรนดอมกันนะ 3 ใบนะคะ ขอพลังงาน energy ค่ะ ให้กับพฤษภ3ใบหน่อยค่ะ ว่าช่วงนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่านะคะ ความรัก 3ไม้เท้านะคะ มีไพ่7ถ้วยมีการเลือกด้วยนะ คุณจำเป็นต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะเลือกความถูกต้องหรือปะ justice เข้ามานะคะหรือคุณอยากจะชัดเจนนะคะกับคนที่คุณเลือกอะนะคะแสดงว่าในนี้จะต้องมีใครสักคนที่อกหักจากพฤษภ แล้วก็จะมีใครสักคนนะคะที่สมหวังนะคะในความรักของชาวพฤษภนะคะ เพราะว่าความรักในครั้งนี้เห็นว่าจะเป็นฝ่ายคุณนะที่เป็นฝ่ายเลือกนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะด้วยตัวของคุณเองนะคะมันอาจจะถึงเวลาแล้วล่ะนะคะ ที่คุณนะคะอยากจะเลือกคนที่ใช่นะหรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาคนนี้อยากจะใช้ชีวิตคู่กับเขานะคะในโหมดนี้อาจจะเป็นโหมดของ คนคุยก็ได้ค่ะหรือว่าออกแนวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณอาจจะมีคนคุยเข้ามานะทั้งคนคุยเก่าแล้วก็คนคุยใหม่นะคะอาจจะมีใครสักคนนะคะที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณก่อนนะคะหรือ คุณสแกนแล้วนะใช้เซนส์ใช้เรดาร์ของคุณเข้าไปสแกนลงลึกแล้วว่าใครใช่หรือไม่ใช่แล้วมันควรที่จะตัดสินใจแล้วล่ะนะคะเพราะคุณเองนะคะคุณไม่อยากใช้เวลานานๆนะคะในการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะคุณกลัวว่า ฝ่ายตรงข้ามนะคะเขาอาจจะเข้าใจคุณผิดนะคะไปในระยะเวลายาวๆอะในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนที่เขาชอบคุณพยายามจีบคุณอยู่ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นอีกคนนึงนะคะที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณด้วยคือจะมีคนคนนึงคิดว่า คุณชอบเขาทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ค่ะพฤษภนะซึ่งคุณอาจจะมีคนของคุณนะที่อยู่ภายในใจอยู่แล้วนะคะและนั่นตอนนี้นะคะคุณกำลังจะตัดสินใจเลือกเส้นทางความรักของคุณด้วยตัวเองคุณกำหนดนะคุณเป็นคนกำหนดนะคะความรักในครั้งนี้นะว่าตัวคุณนั้นนะคะจะเลือกใครและตัดสินใจที่จะชัดเจนกับใครนั่นเองนะคะ อาจจะมีคนที่คุณเคยรักคนที่คุณเคยชอบนะคุณเคยให้สิทธิ์เขามากกว่านะคะแต่เขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะหรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สำหรับคุณก็ได้ค่ะนะคุณอาจจะ ตัด คนคนหนึ่งออกไปนะคะแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับรักแท้รักที่ใช่นะเดี๋ยวมาดูพลังงาน10ใบให้กับพฤษภกันนะคะ จะต้องมีคนสมหวังนะคะกับพฤษภแล้วจะต้องมีคนผิดหวังอกหักจากพฤษภแน่นอน ในสถานการณ์ตามหน้าไพ่นะ เรื่องราวก่อนหน้านั้นนะคะมันจะเป็นยังไงนะคะกวางจะไม่พูดถึงนะแต่ใน keyword นะคะของความสัมพันธ์นี้คือ คุณนะคะเลือกคนที่ใช่นะแล้วก็ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปค่ะขอ10ใบให้กับคุณหน่อยค่ะ มีไพ่1ดาบเข้ามานะคะโอเคพฤษภ4ดาบ มีไพ่ The World โอเคค่ะพฤษภ2ดาบ มีไพ่ Lover เดี๋ยวปันจะพูดทีเดียวขออนุญาตเปิดไพ่นิดนึงนะ6ดาบเข้ามานะคะ มีไพ่3ถ้วย โอเคค่ะ มีไพ่เดทเข้ามานะคะ มีไพ่เด็กดาบ ขออีกใบหนึ่งนะคะ มีไพ่7ดาบเข้ามานะพฤษภ โอเคชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ ประมาณว่าคุณก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นตัวเลือกคุณหรอกอันที่จริงนะคะแต่เหมือนกับว่าสถานการณ์มันพาไปคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะทุกคนอาจจะมีเหตุผลที่มันต่างกันว่าทำไมนะคะเราต้องอยู่ในจุดที่ต้องเลือกทั้งที่คุณไม่อยากมีความรู้สึกแบบนี้เลยว่าต้องเลือกใครประมาณนี้มันมี2ดาบเข้ามานะแต่สุดท้ายคุณรอไม่ได้แล้วคุณต้องเลือก เหมือนกับว่าคุณต้องเลือกรักษา ความรู้สึกของคนที่คุณนั้นรักเอาไว้ก็ได้นะคะ1ดาบ4ดาบเข้ามานะคะในสภาวะสถานการณ์ที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งนะฝ่ายเงียบออกมาก่อนนะคะเพื่อ ทบทวนนะคะ กับคนสองคนนี้ นะกับคนที่ อีกคนนึงอาจจะเป็นความเกรงใจอะไรก็ไม่รู้ที่คุณอาจจะไม่กล้าปฏิเสธเขามาตลอดนะมันเหมือนกับว่ามีคนชอบคุณอะชอบคุณมากๆแต่คุณอาจจะแบบไม่ได้ชอบเขานะคะในขณะที่ตัวคุณนั้นนะคะมีคนของคุณที่อยู่ภายในใจอยู่แล้วอะแล้วคุณเองก็รอการเคลียร์นะคะกับคนที่นะเขาอยู่ภายในใจของคุณกับคนที่คุณรักอะนะคุณรอการเคลียร์กันอยู่ในระหว่างนั้นคุณอาจจะมีปัญหา นะคะกับคนที่คุณรักอยู่นะคะแล้วมันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายอะค่ะแล้วทีนี้อาจจะมีใครสักคนนะคะเดินเข้ามานะคะเป็นเพื่อนคุณปลอบคุณนะคะ คอยเป็น background นะคะในความรู้สึกของคุณนะคะเวลาที่คุณโดดเดี่ยวแต่เหมือนกับว่าตัวคุณก็คิดกับเขาแบบเพื่อนเท่านั้นเองนะคะ แต่ตัวเขานะคะอาจจะมีความรู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนน่ะมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะซึ่งตัวคุณเองนั้นนะคะ ก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะว่าเรื่องราวทุกอย่างมันจะกลับตาลปัตรนะมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะขึ้นมาในวันนี้เพราะมันเป็นไพ่ The Lover เข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่าคนคนนึงดีกับคุณมากเลยแล้วคุณก็ไม่กล้าปฏิเสธเขาเนาะเพราะความเกรงใจนะเพราะคุณกลัวว่าการปฏิเสธอะไรบางอย่างไปนะคะมันเหมือนกับว่าคุณกลัวว่าคุณจะ มันจะเป็นการไม่รักษาน้ำใจเขาทำให้เขาเสียใจอีกนะคะแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ มันมาพร้อมๆกันอะตอนนี้นะคะคนที่คุณรักอะเขาอาจจะกลับมาแล้วพฤษภ นะคะกับอีกคนนึงนะคะที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย นะคะเขาอาจจะยืนอยู่ตรงนั้นแหละ นะยืนอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อ รอการตัดสินใจของคุณแบบนี้นะว่าคุณนั้นนะคะจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนนะคะหรือว่าเขากำลังรอคุณอยู่นะคะด้วยความคาดหวังในตัวคุณนะทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคยเกริ่นหรือแสดงออกกับเขาบางอย่างแล้วว่านี่ไม่ใช่การให้ความหวังอะไรนะแล้วก็คุณก็ไม่ได้บอกให้เขารอด้วยอ่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ที่คุณลำบาก ยากในการตัดสินใจนั่นก็คือเขาดีกับคุณไงคะประมาณนั้นนะคะความเกรงใจของคุณความไม่กล้าที่จะปฏิเสธทั้งที่คุณไม่ได้คิดอะไรนะคะมันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นะทำให้เขานั้นอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าคุณนั้นอะ มีใจให้กับเขาบ้างหรือเปล่าอะเอาแล้วสิพฤษภมันจึงเป็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาตรงนี้ไงคะแล้วมันก็จึงเป็นไพ่เดทตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยคะคนที่คุณไม่ได้เลือกอ่ะเขากำลังจะไปอ่ะพฤษภ คุณอยากเป็นเพื่อนเขาอ่ะเอาอย่างเงี้ย คุณอยากเป็นเพื่อนเขานะคะ อยากเป็นกัลยาณมิตรนะคะที่ดีกับเขาคุณอยากตอบแทนเขา นะคะในแบบที่ เราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เนี่ยแหละนะเขาอาจจะไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ มันเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการนะคะสถานะนะคะที่คุณจะให้เขาได้อะ มันเหมือนกับว่าคุณให้เขาได้แบบนี้ นะคะเพราะหัวใจของคุณอะเหมือนกับว่าคุณรักคนคนหนึ่งนะคะมันไม่ใช่ว่าเขาดีไม่พอนะเขาดีพอมากนะคะสำหรับคุณนะคะแต่ทีนี้มันก็ซับซ้อนเนาะความรู้สึกของคุณนะคะคุณกลับไม่รู้สึกแบบคิดกับเขาแบบนั้นคุณแทบจะไม่กล้าคิดนะคะกับเขานะคะอะไรที่มันมากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไปประมาณนี้พฤษภ ก็ต้องบอกตามตรงนะคุณเจอสภาวะความสัมพันธ์ ที่จะต้องตัดสินใจเลือกอะค่ะ ในนี้นะคะคุณจะเลือกคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะคะกวางไม่ขอเอ่ยนะว่าคุณจะเลือกใครนะคะมันเป็นไพ่ The World เข้ามาค่ะ คุณเลือกคนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้แหละคุณรู้นะคะว่าคุณรักใคร นะคะแล้วตัวคุณอะเวลาที่ คุณรู้สึกกับใครแล้วนะคะต่อให้ คนคนนั้นเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะคะคุณก็ยังรักเขาแบบนั้นน่ะ นะคะ มันไม่ใช่เวลานะของเราสองคนจริงๆนะคะมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะ มีความรู้สึกนะคะกับอีกคนนึงนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่า เขาเข้ามาในเวลาที่ไม่ใช่ ไม่ถูกจังหวะนะคะแต่โชคชะตานะคะอาจจะพัดพาให้คุณได้มาเจอกันแบบนี้คุณก็ไม่รู้หรอกอนาคตมันจะเป็นยังไงอนาคตคุณจะมีความรู้สึกรักเขาไหมแต่ณเวลานี้นะคะคุณยังไม่ได้เกิดความรู้สึกแบบนั้นนะคะกับเขา ประมาณนี้จ้ะ โอเคนะเหมือนกับเราต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะพฤษภอันนี้บอกตรงนะคะก็ไม่ได้บอกว่าพฤษภจะเจอพลังงานแบบนี้ทุกคนโอ๊ย ฉันกลายเป็นคนที่มีรักซ้อนหรอไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะคะแต่พลังงานไพ่เขาบอกแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาที่เราไม่อยากให้มันเกิดเข้าใจไหมมันเป็นไปตามสถานการณ์ซึ่งบางคนเขาไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้คือเหมือนกับว่าภายในใจเราไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบเนี้ยแต่มันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้อะค่ะ เหมือนกับอีกคนนึงเขาก็ ยังไงอะ คิดไปเองว่าคุณชอบเขาหรือว่าคุณมีใจให้เขาแต่ทั้งที่คุณอยู่ของคุณเฉยๆอยู่ตรงนี้นะคะคุณอาจจะกลายเป็นยังไงอะตกกระไดพลอยโจรนะโดยที่คุณนั้นนะคะกลายเป็นคนที่ให้ความหวัง เขาโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวว่าคุณให้ความหวังเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ประมาณนี้นะซึ่งการกระทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะคุณก็ไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไรลงไปนะคะแต่การกระทำตรงนั้นน่ะนะคะของคุณมันมีเสน่ห์มันทำให้เขารู้สึกเขาชอบคุณนะคะแต่เขาอาจจะตีโจทย์ของคุณว่าคุณนั้นน่ะนะคะให้ความหวังเขา นะโอเคนะคะ อ่ะ พฤษภจ๋าเอาไงดีกับความสัมพันธ์แบบนี้คือคุณต้องตัดสินใจใช่ไหมเนี่ย นะ ทำไมนะคะคุณมองว่าทำไมต้องให้คุณเลือกด้วยนะทำไมสถานการณ์ต้องนำพาให้คุณมาเลือกด้วยนะคนมีเสน่ห์ก็แบบนี้แหละทีนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพฤษภเนาะ The World อะ ความรักของคุณน่ะคนที่คุณเลือกอะนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นรักแท้ของคุณเขาเป็นโลกทั้งใบของคุณที่คุณไม่สามารถที่จะ ปล่อยมือเขาไปได้อะเข้าใจไหมฉะนั้นอะคุณวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเลือกแคร์ความรู้สึกของคนที่คุณรัก นะคะแล้วคุณเลือกที่จะตัดนะคะ กับคนที่ไม่ใช่ออกไปนะ โอเคถ้าถามว่าเขาจะไปไหม6ดาบเดทเข้ามา ก็ถ้าคุณนะคะไม่เลือกเขานะคะหรือถ้าคุณพูดความจริงนะพฤษภ พูดความจริงจากความรู้สึกภายในใจของคุณเนี่ย7ดาบเนี่ย นะคะเขาก็ยินดีที่จะเข้าใจนะ แต่กับสถานะที่คุณจะให้เขานะคะ เขาไม่ต้องการนะคะ มันเหมือนกับว่า เขาก็ต้องนะคะเดินออกไปนะคะจากชีวิตคุณแล้วเขาก็จะยอมรับค่ะยอมรับกับสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกนั่นแหละ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้กวางขออนุญาตดูเขาเลยนะ คนนี้คนที่กำลังจะอกหักจากคุณเนี่ยพฤษภ6ดาบนะคะ6ดาบมาเลย คุณเสียใจนะคุณไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอกค่ะ6ดาบมาบอกอะไรเอ่ยพฤษภตัวเขาอะค่ะเขารู้สึกยังไงตอนนี้ ราชาเหรียญ3เหรียญนะคะ เขารอให้คุณนั้นนะคะ ให้คุณนั้นนะคะ พูดนะคะภายใต้ความรู้สึกของคุณโดยที่ไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้นไม่ต้องมีอะไรที่คุณจะต้องเกรงใจเขานะคะ เขารู้สึกว่าการเกรงใจนะคะของคุณนะ บางครั้งนะคะ มันอาจจะทำให้เขานั้นนะคะมีความรู้สึกที่แบบเสียใจอันนี้พูดตรงๆนะคะถ้าเราพูดความจริงออกไปมันเหมือนกับว่าเขายอมรับนะคะในการตัดสินใจของคุณอยู่แล้วนะคะแต่เหมือนกับว่าเขาก็จะยังรักคุณอยู่แบบนั้นนะคะก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะเขาถึงจะสามารถนะคะ ลืมคุณได้นะมันเหมือนกับว่าเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วอะพฤษภประมาณนี้มันเป็นไพ่ราชาถ้วยเข้ามาเอาเป็นว่าเขาขอแค่ให้คุณแบบมีความสุขนะคะกับสิ่งที่คุณเลือกอะ เขาก็โอเคนะคะเขาก็ยินดีด้วยนะโอเคในเนี้ยนะคะเขาก็ไม่ได้มีโกรธไม่มีอะไรนะไม่ได้มีความรู้สึกที่จะต้องแบบว่า เอาชนะอะไรนะคะเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณนะเขาอยากบอกคุณว่าทุกอย่างนะคะที่เขานั้นนะคะ ให้คุณไปนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดกับเขาแบบนั้นนะคะเขาก็ยินดีที่จะคิดแบบนั้นไปเองไม่เป็นไรประมาณนี้ โอ้ย <laughs> เห็นไหม6ดาบราชาเหรียญ3เหรียญเนี่ยเหมือนเขาเองเขาก็รอการเคลียร์นะคะเขาอยากให้คุณพูดความจริงอะค่ะโดยที่คุณตัดความเกรงใจนะคะหรือคุณตัดความกลัวว่าเขาจะเสียใจหรือเขาจะคิดยังไงออกไปได้เลย เห็นปะคุณมีคนที่รักคุณนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดอะไรกับเขานะคะแต่เขาก็ยังรักคุณนะเห็นไหม โอเคค่ะ พฤษภ ทีนี้มีไพ่3ถ้วยเข้ามานะคะ ยังไงดีอะ อีกคนนึงนะคะเขาก็เป็นคนที่ดีเนาะเรา รู้สึกว่าเราก็ควรที่จะรักเขาแต่ความสัมพันธ์มันซับซ้อนความรู้สึกมนุษย์เรามันซับซ้อนคนที่เราควรรักทำไมเรากลับไม่รักนะแต่ทำไมคนที่ ไม่ควรรัก เรากลับรักเขาอะคุณกำลังเจอสภาวะแบบนี้อยู่แน่เลยอะ มันก็เป็นสภาวะที่สถานการณ์พาไปเหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าเป็นเจตนาหรือความตั้งใจอะไรนะคะกวางไม่พูดจุดนี้นะ แต่ไพ่โดยรวมอะค่ะ keyword ก็บอกแล้วคุณต้องเลือกนะคะทางใดทางหนึ่งนะคะกับคนที่ใช่อ่ะนะ3ถ้วยโอเค3ถ้วยไม่ขยายแล้วกันนะ ใบนี้นะคะคุณไปตัดสินใจเอาเองว่าความสุขอันไหนคือความสุขของคุณที่แท้จริงนะโอเคค่ะ ทีนี้นะก็มีเดทเข้ามานะคะเป็น ความรู้สึกของเขานะ เขายินดีรับมันค่ะยินดีนะคะ กับการที่คุณจะตัดสินใจนะคะเหมือนกับว่าเขาก็ทำใจไว้บ้างแล้วนะหรือว่าเผื่อใจไว้บ้างแล้วนะเพราะมันเป็นเดทมาแล้วล่ะนะโอเคค่ะเดทมาบอกอะไรคะตัวเขา โอเคไหม นะคะ มีไพ่5ดาบเข้ามาค่ะ อีกใบหนึ่งสี แล้วก็มีไพ่9ไม้เท้าเข้ามา พฤษภขา เขาเหมือนกับว่า ถ้าเขารู้คำตอบจากคุณเมื่อไหร่นะคะเขาก็ยินดีนะที่จะเดินออกไปเนี่ย5ดาบเนี่ย เขารู้สึกว่า ถ้าเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหรือกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณอีกครั้งอะนะคะเขารู้สึกว่าคุณต้องปล่อยเขาไปก่อนอะประมาณนี้นะปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งนะคะให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะทำใจได้นะคะสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ค่ะแล้ววันนั้นเขาจะกลับมาเป็นเพื่อนของคุณอย่างสนิทใจเลยอะประมาณนั้นนะก็เหมือนกับว่า คุณอะอยากเป็นเพื่อนกับเขาคุณอยากให้สถานะนี้กับเขาก็ได้นะคะคุณก็ไม่อยากให้เขาเสียใจอะไรหรอกนะคะแต่ถ้าคุณให้สถานะแบบนั้นกับเขานะคะเขาก็อยากบอกคุณว่าคุณปล่อยเขาไปได้ไหมเนี่ย5ดาบกับ9ไม้เท้านะคะมันเหมือนกับว่าเขาคงจะต้องใช้เวลากับตัวเองนะคะมากพอสมควรเลยอะนะคะเพื่อที่จะกลับมานะคะหรือ เป็นสถานะในแบบที่คุณต้องการให้จะเป็นได้อะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะไรก็แล้วแต่คือเขาพร้อมที่จะรับมันแต่คือเขาไม่พร้อมนะคะที่จะมอง กับสถานะนะที่คุณจะให้เขาในตอนนี้ เขาต้องใช้เวลาค่ะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะมีไพ่เด็กดาบเข้ามา ถ้าคุณให้คำตอบเขาไปอ่ะคุณรู้นะว่ามันเป็นคำตอบที่คุณต้องทำให้ใครคนใดคนหนึ่งอกหักใช่ไหม เป็นไพ่เด็กดาบนะอ่ะทีนี้นะคะกวางจะลองขอเปิดไพ่ขยายเด็กถือดาบหน่อยนะ เด็กถือดาบมาบอกอะไรคะ มีไพ่ Emperor แล้วก็มีไพ่10ถ้วย ใช่ค่ะ คุณต้องทำคนนึงเสียใจนะคะเพื่อที่จะรักษา ความรู้สึกของคนนึงไว้อะมีไพ่10ถ้วยเข้ามาคนที่คุณรักคนที่คุณเลือกนั่นแหละนะคะ จริงๆอะคุณอยากจะให้คำตอบนี้นะคะ กับเขานะคะตั้งนานแล้วนะคะแต่พอคุณเห็นหน้าเขามันกลับกลายเป็นว่าคุณไม่กล้าพูดอะ คือมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ลากยาวจนเขาอาจจะคิดอะไรอะไรไปเองประมาณนี้นะคะว่าคุณจะต้องมีใจให้เขาหรือ เขานะคะจะสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณได้อะทีนี้10ถ้วยขึ้นมามันถึงเวลาที่คุณต้องเลือกจริงๆนะคะเลือกรักษาน้ำใจกับคนที่คุณรักเอาไว้มากกว่า โอเคไหม ประมาณนี้คนที่แอบชอบพฤษภ นะคะ ในขณะที่พฤษภนะคะอาจจะมีเรื่อง ความรักนะคะที่แค่มีปัญหาอย่างเงี้ยแต่ อาจจะแบบยังไม่ได้ตัดขาดจากคนที่เขารักนะคะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งอยู่ข้างพฤษภมาตลอดนะคะอันนี้ตามหน้าไพ่นะ ถ้าเขายังไม่เลิกกับคนรักนะคะของเขาหรือเขายังไม่ได้เคลียร์จุดนั้นก็มีโอกาสนะที่ความสัมพันธ์พฤษภนะคะกับ คนรักคนเดิมของคุณนะคะจะกลับมาคุยกันเคลียร์กันดีลกันนะคะแต่จะเป็นคนรักเก่าไหมที่คุณเลือกที่จะจบนะคะหรือว่าจะเป็นคนรักใหม่นะคะที่คุณเลือกที่จะไปต่อหรือจะเป็นเก่าใหม่สลับกันก็ได้ว่าคุณจะเลือกคนใดคนเก่าคนใหม่นะคะที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะซึ่งไพ่เขาไม่ได้ตัดสินใจเลือกให้คุณแต่พลังงานความรักที่คุณเจอนะคะคุณจะเจอลักษณะแบบนี้คือหนึ่งคนที่คุณรักกับคนที่เขารักคุณนะคะ ประมาณนี้นะแล้วสุดท้ายนะคะมันจึงเป็นสถานการณ์นำพามาที่คุณจะต้องเลือกไงถึงแม้ว่าคุณไม่อยากเป็นคนกลางที่จะ มีตัวเลือก นะมันก็จำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วก็มีการตัดสินใจนะคะณปัจจุบันนี้นะนี่คือพลังงาน energy นะคะจะใช่ของพฤษภไหมอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะทีนี้นะคะมาดู กวางจะขอเปิดนะคะโดยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะเปิด ว่าเขาคนนั้นน่ะรู้สึกยังไงกับคุณคะอ่ะกวางจะเปิด2คนนะคะ คนที่เขารักคุณ แต่คุณไม่ได้รักเขาอ่ะคนที่เขารักคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเขาอยากบอกอะไรคุณคะ มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามานะคะ มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามานะคะ มีไพ่เดทเข้ามาอีกแล้ว ขออีก2ใบนะคะ The Lover ขออีกใบหนึ่ง มีไพ่ The Chariot เข้ามานะคะ ความรู้สึกของเขานะคะและสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนั่นก็คือ เขารักคุณด้วยใจจริงนะคะราชาถ้วยอัศวินเหรียญซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะตั้งแต่ต้นว่าสักวันหนึ่งนะคะมันจะต้อง มีวันหนึ่งอะนะคะที่คุณจะต้องเดินกลับไปในโลกของตัวคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคือเขารู้อยู่ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะแล้วเขาก็เตรียมตัวนะคะเตรียมใจที่จะรับกับความรู้สึกนี้อย่างเต็มใจนะคะในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ข้างๆค่ะพอเดทเข้ามา เหมือนกับว่า ในวันที่เขาจะต้องไปเมื่อถึงเวลาเขาก็ไป นะคะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำนะคะ อยู่เป็นเพื่อนคุณเนี้ยเวลาที่คุณร้องไห้นะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรเขาก็จะอยู่ข้างๆคุณนะคะเขาทำแบบนี้ให้คุณได้เขาก็ไม่ปฏิเสธตัวเองว่าเขานั้นรักคุณนะเพราะมีไพ่ The Lover เข้ามา โอเคไหม เขาก็พยายามที่จะตีกรอบให้ตัวเองนะคะให้ตัวเขานั้นนะคะมีสตินะคะทุกครั้ง ทุกครั้งไปนะเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวเขาเองนะคะรู้สึกเสียใจประมาณนี้แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ control ไม่ได้เนาะก็เพราะมันเป็นความรักไปแล้วนะคะถึงแม้คุณจะแบบไม่ได้คิดอะไรกับเขาถึงแม้คุณจะเย็นชาใส่เขานะคะเย็นชาใส่ เขานะคะตอนนี้คุณอาจจะตัดสินใจหรือเลือกไปแล้วนะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่แบบนั้นน่ะมันเป็นไพ่ The Lover กับ Chariot เข้ามา เขาเองก็พยายามจะเดินหน้าต่อหรือ move on กับตัวเองนั่นแหละพฤษภเห็นปะ พยายามที่จะเดินหน้าต่อนะคะแล้วก็ ยอมรับกับความเป็นจริงนะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เป็นการตกหลุมรักนะคะ แบบที่เขารู้ว่าคุณมีใครอยู่ในใจพูดแบบนี้ดีกว่า นะคะเขารู้ว่าคุณรักใครนะคะแต่เขาก็ห้ามใจนะคะไม่ให้รักคุณไม่ได้ไง ทีเนี้ยคุณอยากบอกอะไรเขาไหมอ่ะพฤษภ ขอ3ใบให้คุณอะ มีไพ่หนึ่งดาบ สุดท้ายคุณก็ต้องเลือกคุณก็ต้องชัดเจนรู้นะว่า คุณนั้นนะคะอาจจะต้องทำใครคนใดคนหนึ่งเสียใจนะคะ แต่คุณก็ต้องรักษานะคะความรักของคุณไว้เช่นกัน มีไพ่5เหรียญเข้ามานะ คุณนะไม่อยากให้ใครมาคาดหวังกับคุณหรอก แล้วก็มีไพ่6ดาบเข้ามาคุณอยากขอโทษเขาแค่นั้นเอง อยากขอโทษนะที่ทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะ สถานการณ์นะคะก็พาไป นะคะที่ต้องทำให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ในนี้นะคะกวางมองว่ากวางไม่ได้มองว่าใครผิดหรือใครถูกนะ อย่างที่บอกไปทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะ ในโลกนี้มีจริงๆนะคะ คนที่ เขารักเรา ประมาณว่าทำให้ทุกอย่างนะคะแต่เขานะคนนั้นอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรกับเรานะฉะนั้นกวางจึงมองนะคะว่าบางครั้งนะคะความรักนะคะ อาจจะไม่ได้ตีนะคะ วัดกันด้วยว่าใครดีหรือไม่ดีไม่งั้นในโลกนี้จะมีหรอคนที่เราไม่สมควรรักเรากับรักเขาอะทำไมความรู้สึกมันถึงเป็นแบบนั้นนะ แล้วคนใดก็ตามที่เราสมควรที่จะรักเรารู้นะว่าคนคนนี้สมควรมากที่เขาจะได้รับความรักจากเราแล้วทำไมความรู้สึกเราถึงไม่รักเขาอะนะมันก็คงจะไม่แปลกนะในความสัมพันธ์นี้นะว่าทำไมนะคนที่เขารักเราแคร์เราทำไมเราถึงไม่รู้สึกอะไรกับเขาอะ ประมาณนี้นะเราจะคิดว่า ไม่ว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เขาทำให้ เรามากมายนะคะมันจะกลายเป็นความเกรงใจมากกว่าความรักมันจะกลายเป็นความรู้สึกดีๆนั่นแหละแต่มันไม่มีความรู้สึกรักเลยค่ะมันจะเป็นความเกรงใจมากกว่าแล้วเป็นความเกรงใจที่เป็นการให้เกียรติด้วยนะให้เกียรติจนเราไม่กล้าคิดอะไรกับเขาไปมากกว่านี้เลยอ่ะ โอเคนะนี่คือสิ่งที่คุณอยากบอกเขาคุณไม่กล้าคิดอะไรกับเขามากกว่านี้ค่ะ นะก็อย่างที่บอกอะนะเขานะคะ ดีกับคุณจนคุณนะคะรู้สึกว่าคุณเองนะคะยังไม่กล้าที่จะคิดกับเขานะคะไปมากเกินเพื่อนอะนะคุณอยากรักษาเขาไว้นะคะให้เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคุณมากกว่า อ่ะทีนี้ขอดูซิคนที่คุณรักค่ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนที่คุณรักคนที่เขาอยู่ในใจของคุณอะพฤษภ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ มีไพ่6ถ้วย อยากจะกลับมานะคะ อาจจะมีการกลับมาขอโทษเคลียร์กันขอคืนดีกันแล้วล่ะ นะคะ แล้วก็มีไพ่7เหรียญเข้ามานะคะ โอเคพฤษภ แล้วมีไพ่เดอะซันมาตอนนี้ความรักของคุณนะคะพฤษภกับคนที่คุณรักตอนนี้กำลังไปได้ดีนะคุณคุยอะไรกันคุณเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่7ไม้เท้านะคะขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่ The World เข้ามาโอเค คนที่คุณรักเขานะคะ แล้วเขาคนนี้ก็อยู่ในใจมาเสมอนะในใจคุณมาเสมอนะคะตอนนี้มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณมีความสุขมากๆเลยมันดูแบบมีความแฮปปี้มากนะคะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้นะคะ มันเหมือนอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะคะเหมือนเราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะจากแต่ก่อนคุณสองคนอาจจะทะเลาะกันนะคะหรือมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เคลียร์กันนะคะมันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะกลับมานะคะ เป็นคู่รักนะเป็นรักแท้ให้กันนะคะแบบเคยๆนะที่ผ่านมานะสุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าคุณกับคนที่คุณรักนะคะจะมีปัญหาอะไรกัน ในระหว่างนั้นนะคะถ้ามันไม่ใช่ปัญหาเกินเยียวยานะคะที่จะ แก้ไขไม่ได้อย่างเงี้ยนะมองว่ามีเกณฑ์กลับมานะที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะ คุณอาจจะแก้ปมปัญหาทุกอย่างได้แล้วล่ะพฤษภนะคะแล้วความรักของคุณนะคะกับคนรักตอนนี้นะคะกำลังพรั่งพรูไปด้วยสีชมพูนะโลกทั้งใบมีเพียงเราสองคนประมาณนี้นะ The World เข้ามาตอนจบของไพ่ก็คือไพ่ The World ไงคะ โอเคนะคนที่เป็นเนื้อคู่คุณนะคะพฤษภ ยังไงนะเขาก็กลับมานะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะของคุณดังเดิม ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันนะคุณสองคนนะคะไม่เคยนะคะที่จะมีวันตัดขาดจากกันได้เลยนะ โอเคค่ะและนี่คือความสัมพันธ์ของคนที่คุณรักของคนที่คุณปรารถนาจะมีคนที่สมหวังกับคุณนะและก็คนที่ผิดหวังจากคุณด้วยนะ เคลียร์เองนะคะพฤษภอันนี้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคุณเฉยๆนะขอบคุณมากๆค่ะพฤษภนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเราเจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย